สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับสุชาติพานิชนะครับวันนี้ สังเกตดูที่ใบหน้าของผมครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะอะไร มีข่าวดีจะมาแจ้งกับ ผู้ติดตามหรือว่าท่านที่เข้ามาชมช่องผม วันนี้ผมดีใจสุดๆครับ และแล้วในที่สุดผมก็เรียกว่าเดินทางมาถึง วันนี้ก็คือวันที่ผม ทำชั่วโมงในช่อง YouTube ของผมก็คือช่อง Story เที่ยว ได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วยผมกดติดตามนะช่องของผม อ่าผมก็เริ่มต้นมาจริงๆจังก็จะประมาณตั้งแต่เดือนเมษา ก็ได้ท่านผู้ชมที่อนุเคราะห์ นะครับช่วย เข้ามาดูช่วย กดติดตามช่วยกดไลค์ ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างยิ่งครับคือมีความดีอกดีใจเพราะว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมฝันไว้ก็คืออยากจะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนเขา แต่แล้ววันนี้ก็เดินทางมาถึง ก็คือได้ผ่าน ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงก็มีความ มีความดีใจแล้วก็ภูมิใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมพยายามจะพัฒนาตัวเองในการที่จะ หาสิ่งดีๆมานำเสนอในช่อง อ่าบางทีก็อาจจะไป อ่า หลายจุดบ้างบางทีก็ คือเปลี่ยนไปหลายเรื่องก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม อ่าไว้ด้วยนะครับก็ คืออยากจะหาแต่สิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับก็พยายามจะค้นหาตัวเองอยู่ว่าสิ่งไหนที่มันเหมาะกับตัวเราที่สุด ในการที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชม สี่พัน ชั่วโมงมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับ ก็คือ นะครับความพยายาม ก็คือพยายามป้อนคลิป ในแต่ละวันแล้วก็ทำวิดีโอ อ่าทำคลิปสั้นลงให้สม่ำเสมอ อ่าท่านใดที่ อ่ายังมีความฝันอยู่เหมือนผมอยู่ก็ ขยันทำครับให้มีความสม่ำเสมอผมเชื่อแน่ว่าเราก็จะเดินทางมาถึง จุดจุดหนึ่งที่เรามีความภูมิใจเหมือนอย่างผมในขณะนี้แม้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ อ่ามันจะ อาอาจจะมีผลเพิ่มเติมในภายภาคหน้าเข้ามากับตัวเรา แต่เราก็ยินดีอ่าคือมีความดีใจ นะครับที่ บางทีก็คิดว่าตัวเองจะทำได้เหรอ มันเป็นสิ่งที่ยากนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ ยากจริงๆเลยอ่าโดยเฉพาะในการที่จะหาคลิป มาป้อน ให้ช่องเรา ทุกๆวันให้มันสม่ำเสมอนี่มันเป็นสิ่งที่ยากพอสมควร ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีผู้ติดตามนี่ยังไงผมก็เดินทางมาไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงแน่นอน ก็สัญญากับ ท่านผู้ชมนะครับว่าจะนำเสนอ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้มากที่สุด ให้มันมีจำนวนมาก บางทีก็คลิปบางคลิปมันอาจจะ เพื่อความสนุกสนานบ้าง ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม แต่ก็จะพัฒนาตัวเองให้ ให้มีผู้ติดตามขึ้นไปเยอะๆ ให้มีผู้ติดตามขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับช่องที่เข้าโตแล้ว แล้วก็มีสิ่งไหนครับที่ท่านผู้ชมที่จะแนะนำผม ผมก็น้อมรับ นะครับในช่องของผมนะครับจะไม่มีการโต้ตอบผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ ในด้านที่เป็นด้าน ด้านลบ นะผมก็จะเฉยๆนิ่งๆเฉยๆนะครับแต่จะไม่ ไม่ไม่โต้ตอบ นะครับก็ยกเว้นท่านที่ มีคำแนะนำมาผมก็จะน้อมรับทุกๆคนเลย ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับท่านผู้ชม ผู้ติดตามของช่องของผม นะครับเป็นอย่างยิ่งเลยที่ทำให้ผมเดินทางมาถึงวันนี้ นะครับก็วันนี้วันที่สิบห้า เป็นวันที่ผมได้ได้ member จดใส่โน้ตไว้ว่า วันนี้ช่อง YouTube ของผมผ่าน สี่พัน ชั่วโมง ก็ต้องรอทำตามขั้นตอนนะทาง YouTube ผมกำลัง ศึกษาขั้นตอนต่อไปว่ามันจะต้องทำยังไงพอผ่านสี่ชั่วโมงแล้วเออ สี่พัน ชั่วโมงแล้ว นะครับขอบคุณจริงๆนะครับดีใจนะครับวันนี้ก็มา อยู่ที่ทะเลเพราะว่าสัตหีบนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่กับทะเล ผมก็เรียกว่าอยู่กับทะเลมา สามสิบกว่าปี นะครับก็พยายามนำเสนอ ทะเลเป็นส่วนใหญ่เลยนะอ่าคลิปของผมส่วนมากจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ใกล้ๆทะเลในพื้นที่สัตหีบ อ่าขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ